วันนี้มากันอยู่ที่ เอ็ม ไฟว์ Cafe and Restaurant รามคำแหงซอย ห้า นะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ มีทั้งโซน Outdoor และ Indoor เลือกนั่งได้ตามใจชอบ ครั้งนี้เรามากัน ห้า คนครับ เจ้าของร้านเลยแนะนำ ห้า เมนูเด็ดเลย เมนูแรก สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำ เครื่องต้มยำแบบเคลือบเส้นเลยครับ ตัวเส้นเนี่ยมีความเด้ง กุ้งชิ้นใหญ่ เมนูที่ สอง ราดหน้าหมี่กรอบทะเลเดือด น้ำข้นๆ ทานคู่กับหมี่กรอบเนี่ยกรอบยันคำสุดท้ายจริงๆเลย เมนูที่ สาม ปีกไก่ต้มน้ำปลาไก่นุ่มชิ้นใหญ่ทานคู่ซีฟู้ดนี่คือแซ่บได้ใจจริงๆ เมนูที่ สี่ เฟรนช์ฟรายผัดสไตล์เสฉวนหอมมันแซ่บลืมภาพจำเฟรนช์ฟรายจิ้มซอสไปได้เลยครับเมนูนี้ต่อด้วยเมนูที่ ห้า ครับปลากระพงสามรสเนื้อปลากรอบนอกนุ่มในและเมนูทานเล่นขนมจีบไก่ไส้แน่นเด้งแวะมาลองได้ครับ เอ็ม ไฟว์ Cafe and Restaurant